โอ้โหเหี้ยเสียงแค่เสียงเปิดเกมก็น่ากลัวแล้ว โกโก้กลัว คือมันต้องย้อนกลับไปก่อนไม่ประมาณผมป.2มั้งคือตอนนั้นผมไปงานสัมมนากับแม่ แล้วก็พ่อนะผมก็ ตอนนั้นในงานสัมมนามันก็จะเป็นโรงแรมเนาะคือแล้วทีเนี้ย มันจะมี ที่ให้นั่งเล่นเกมเว้ย มันจะมีแบบคอมพิวเตอร์ให้แบบมานั่งทำงานมานั่งเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่นะเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์สาธารณะในโรงแรมอะแล้วทีนี้เว้ยผมไปนั่งเล่น เกมไอเกมนี่แหละไอ The House เนี่ยเออ แล้วทีนี้มันก็จะมีกลุ่มเด็กประมาณ ห้าหกคนอะมานั่งรุมดูเว้ยว่าไอ้เหี้ย กูเล่น The House เหรอวะโอ้ยเล่น The House ไอ้หมอนี่กล้าช่างกล้าแล้วทีนี้เว้ยผมก็เล่นไปสักพักผมจำได้ว่าโดน jump scare ปุ๊บ แบบตกใจจนแบบ ตกเก้าอี้หัวทิ่มพื้นอะไอ้เหี้ย แล้วแบบพนักงานก็มาดูกูไอ้เหี้ยแล้วแบบ พนักงานก็ไปเรียก พ่อแม่มา ไอ้เหี้ยคือมันเป็นความทรงจำที่แบบโอ้โห เชี่ย เกมนี้มันทำให้กูประสาทหลอนได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ก็วันนี้ก็จะลองกลับมาเล่นกันอีกรอบนะครับสำหรับเกม ผีไทยนะครับผม โอเค ขอเล่นแค่ภาค2005นะไอ้เหี้ยคือไม่ไหวจริง แค่ขนาดได้ยินเสียงผมยังไม่ไหวเลยอะเอาจริงๆนะโอเคงั้นเริ่มกันเลย <sighs> ไป The House บ้านนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี1970โอ้ยอ่านไม่ทันโว้ยยังไงต่อคือกดได้เลยใช่ไหม หุย เฮ้ย เออออกไปได้ไหมอะ เฮ้ยเปิดประตู เออ เฮ้ย ตอนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว เชี่ย ดินเนอร์เลย ไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วมันกดอะไรอะ อะไรลูกครอบครัวเหรอมีคุณพ่อ มีลูกสองคนแล้วก็คุณแม่ทำไมคุณแม่ใส่ชุดสีดำมาน่ากลัวจังเลยเอออะไรอะอันนี้อะไรอะ กดลองกดมั่วๆดู รูปถ่ายอุ้ย เอ๊ะกูไม่เล่นแล้วทำไม เอ๊ะ เอ๊ะ ลูกบอล อะไรอะ เอ๊ะ อะไรอะ กดลูกบอลได้ไหมอะ โอ้ย ไอ้ ไอ้เหี้ย มึงอย่าเข้ามานะเว้ยกูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ เออ เออไปถึงขอพักหายใจก่อนไอ้เหี้ย ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเฮ้ยเสียงอะไรอะ อุ้ย อะไรอะ ทำไมอะเด็กๆเป็นไรอะ อุ้ย อะไรอะ เอ้ยเหี้ยได้วะ อะไรอะ เด็กคือเด็กคนนี้ หัวขาดเหรอ ทำไมอะ อะไรอะ อุ้ย อะไรวะ อะไรวะคือกูโอ้ย ไอ้เหี้ยห้องน้ำ ขอไม่เล่นแล้วได้ไหมอะไอ้เหี้ยห้องน้ำโคตรน่ากลัวเลย อะไรอะ Happy birthday mom We know that you suffer from the soon love you ก็วันนี้วันเกิดคุณแม่เหรอ ไอ้เหี้ย อะไรอะกระป๋อง อันนี้คือยาอะไรอะ เฮ้ย ยาพิษ อะโหล อะโหล กดอะไรได้บ้างอะ เอ้ยเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยยังไม่ได้อ่านเลย อุ้ย ใครวะ คุณแม่คุณแม่ครับ คุณแม่ใจเย็นนะคุณแม่คุณแม่ผมขอโทษคุณแม่ เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอะเชี่ยน้ำ คุณแม่คุณแม่ ถ้าประจำเดือนมาก็ กดอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณแม่คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ ประจำเดือนเพียบแล้ว อะไรอะ กระดาษว่างเปล่า เฮ้ย ใจเย็นคุณแม่ใจเย็น ใจเย็นนะคุณแม่เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเฮ้ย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 อะไรวะ โอ้ย คุณแม่มันเปื้อนหน้าผมแม่ เออ อะไรอะ ห้องครัว อะไรเนี่ย เฮีย อะไรอะ ตุ๊กตาอุ้ยเฮียโอ้เป็นไงสัตว์ตุ๊กตาโคตรน่ากลัวเลย เออ อะไรเนี่ย ตุ๊กตาตุ๊กตา อ่ะฮะแล้วยังไงอะ กดอะไรได้บ้าง นอกจากตุ๊กตา เอาไปที่เอ้าไอ้เหี้ยกูยัง เสียงเหี้ยอะไรวะหมา ไม่น่าใช่ โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูตกใจตุ๊กตาตัวนี้ทุกทีเลยเวนเฮ้ยมึงเอาแอนนาเบลออกไปดิ เฮ้ยอุ้ยเฮ้ย ใครวะเหี้ยเมื่อกี้ใคร เฮ้ย อย่ามา อย่ามาหลอกกูเด้อเฮ้ย กูต้องหยิบตุ๊กตาแอนนาเบลขึ้นมาอีกรอบเหรอ เฮ้ยเหี้ย อย่านะอย่านะอย่านะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามากูอย่าเข้ามา กูไม่อยากหยิบแอนนาเบลขึ้นมาอีกรอบเลย เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ เป็น ID card ของนักเรียนเหรอมารินจูเลียเหรอ อ่าฮะ โอ้ คงไม่ใช่วิญญาณใช่ไหม ยังไงต่อ เอ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ มึงอย่านะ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 เอ้ยเฮ้ย ไม่ต้องห้อยมาขนาดนี้ก็ได้ เฮ้ย แล้วกูต้องทำอะไรต่อ โอ้ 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 อะไรเนี่ยคุณพ่อเหรอ เชี่ยคุณพ่อน่ากลัวสัตว์ไอ้เหี้ย อะไรอะ วิทยุเหรอ เก่ามากเลยเนี่ย กดเปิดเลยนะอุ้ยเหี้ย อะไรอะ อะไรผมจะเปิด FM 150เอ้ย กดอะไรดีวะ เฮ้ย คุณพ่อ อันนี้คุณพ่อจ้องอันนี้เอ๊ะเอ๊ะอันนี้กูคิดไปเองหรือคุณพ่อจ้องมาที่กูวะ เฮ้ย เฮียกูร้อนแล้วกูร้อนแล้วกูร้อนแล้วไอ้เหี้ยอย่านะมึงอย่านะ เฮ้ยทำไมเปิดเพลงตีมอ่ะ ปิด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 ไอ้เหี้ย ไม่อยากฟังเฮ้ยคุณพ่อผมไม่อยากกดที่รูปพ่อเลยอะ เฮ้ย เอ้า อะไรอะ sorry and goodbye ขอโทษนะแล้วก็ ลาก่อน คือโชคดีมากที่แบบ ได้เป็นพ่อของลูกอะไรอย่างเงี้ยยังไงพ่อก็ยังรักลูกเสมอนะ เออ งั้นก็ช่วยอย่ามาหลอกได้ไหมครับผมตอนเนี้ยไอ้ดีนะพ่อ ว่า เฮ้ย พ่อยานาพ่อยานาอยานาอย่าจ้องผมงั้นดีพ่อ กดอะไรดีกันเฮ้ยเหี้ยปืนสกสัตว์ ปืนกูยังตกใจเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ มันกดอะไรได้อะ พ่อยิงหัวพ่อได้ไหมเนี่ยอยากยิงลูกพ่อมาเลยพ่อ อุ้ย เอ้ยสวัสดีท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา เฮ้ย เฮ้ยบอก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  อะไรอ่ะ คุณพ่อแตกเหรอ อะไรวะเนี่ยอุ้ยเหี้ย อะไรอ่ะ อ้าว เชียละอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เปิดไฟ ปิดไฟเปิดไฟปิดไฟปิดไฟ เออก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิก็มาก็มาดิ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 ก็มาก็มาก็มาดิ เปิดไฟรอแล้วเออสว่างแล้วเฮียกูไม่กลัวแล้วอะไรเนี่ย I'm sorry to God for what I have done. I love my family so I kill all my family. What the fuck is the only thing I can do to stay together with them forever. อะไรวะขอโทษต่อพระเจ้า แล้วก็บอกว่า คือรักครอบครัวมาก แต่ก็ คือเป็นคนฆ่าทั้งครอบครัว เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันกับพวกเขา เออ กดอะไรได้อีกบ้างอะ เอ๊ะ หมดแล้วนะ โอ้ย อะไร อะไรอะ มันแค่ภาพหลอนเว้ยมันแค่ภาพหลอน นี่ก็ต้องเปิดไฟเปิดปิดไฟเป็นดัสเต็ปไว้เนี่ยมันจะออกมาเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมไฟมันเป็นเมนได้วะ กดอีกรอบได้ปะ ไม่ได้เว้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เมนใครวะใครมันแดกแฮมูบอยใครเป็นประจำเดือน อย่าเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามากูอย่าเข้ามาอย่าเข้ามากูไปละ อะไรวะ เหี้ยตอนนี้คือห่างจอมากเลยนะเนี่ยตอนนี้คือนั่งห่างจอโยนหนึ่งอะเหี้ย เปิดแล้วนะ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  เหี้ยทุกคน มันจบแล้ว จบแล้วโว้ย ขนลุกเลยกูไอ้เหี้ย